สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาลุงต้อมเนาะคะเนาะเดินทางมาหาลุงต้อม ลุงต้อมเพิ่นสิมาส่งเอากับปู่เจ๊กค่ะท่านผู้ชม มาส่งมาสื่อสารขอกับปู่เจ๊กอาแปะอากงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีหรือตัวใด ก็ถ้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิป ของลุงต้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ ลุงต้อมกำลังทำพิธีค่ะท่านผู้ชม ทำพิธีจุดธูปจุดเทียนนะคะ ขอกับอากงอาแปะ ปู่เจ๊กนะคะท่านผู้ชม กำลังสื่อสารค่ะท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุมาเข้าเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ อิหยังเนาะบัดนี้ ครับครับครับ หนวดบ่ครับ หนวดบ่ครับปู่ 7 7 8 9 7 8 9 7 8 9บ่ครับปู่ ให้ปู่เว้าออกมาได้เลยได้บ่ครับ
789
789 789งวดวันที่2พฤษภาคมครับ เลข2ตัวมีบ่ครับปู่เลขล่าง โอ้ออกแล้วครับ
เดี๋ยวตามมาอย่างไร
เอาไหมมาเอาเลข2ตัวไหมครับ
ใช่
เอาเลขท้าย2ตัวครับ อาจารย์ต้อมมันกำลังสิเฮ็ดอีกครับ เอาเลข2ตัวครับ
จานตอมกำลังสิส่งใหม่ค่ะท่านผู้ชม สื่อสารเอาเลขซองตัวกับปูเจ๊กนะคะเนาะ
80
80 80ครับท่านผู้ชม80ออกมาแล้วครับ สาธุสาธุสาธุโปรดพรมลูกหลานเด้อปู่เจ
ปูเจ๊กออกแล้วค่ะท่านผู้ชม สาธุสาธุสาธุ
โปรดพรมลูกหลานเด้อสาธุ80 80ครับท่านผู้ชม80 เห็นชัดเลยบ่ครับอาจารย์ สาธุสาธุ
เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกตามตัวอยู่840
แปด
มอเตอร์ไซค์ทะเบียนมัน840 ที่เพิ่นขี่ของลุงนะ
อืม โอ้ครับครับครับ
แต่ว่าเลขท้ายมัน40แต่3ตัว840
เลขสามตัวนั่น789
แต่เพิ่นบ่บอก8แต่เพิ่นบอก ตัวเลข3ตัวเพิ่นบอกว่า
789ครับ
789แต่ตัวล่างเพิ่นให้3ตัวอยู่840
840
แต่เพิ่นบอก8040นี่ล่ะ
โอ้ครับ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 
80กับ40แต่ทะเบียนเพิ่นสี่ไปทางทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
ขึ้นทะเบียนที่นั่นล่ะ840
บ่
รถที่เพิ่นขี่นั่นเพิ่นก็
สี่ใส่เลย
สี่เพิ่นสี่
สี่ใส่รถมอเตอร์ไซค์
ทะเบียนท้ายรถ
ท้ายรถลุงต้อม รถลุงต้อมหายเนาะ
840
โอ้เพิ่นสี่ใส่ทะเบียนรถอีก
เพิ่นสี่ใส่ทะเบียนรถตัวเลขท้ายนะเลขล่าง
อาจสิมาให้โชคให้ก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณลุงต้อมค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยว
ทองมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของลุงต้อมคนส่งเนาะค่ะเนาะสื่อสารเอากระปูจิกอาแปะอากงของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ฮ้องออกมาเลยค่ะท่านผู้ชม ลุงต้อมก็ฮ้องออกมาเลยค่ะ ฮ้องบอกเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ789 789ลุงต้อมสื่อสารเอาครั้งที่สองค่ะท่านผู้ชม สื่อสารเอาเหล็กรางเนาะค่ะเนาะ ก็ฮ้องบอกมา8080แล้วก็840ค่ะท่านผู้ชม840สี่ใส่ทะเบียนรถของลุงต้อม สี่ใส่ทะเบียนรถของลุงต้อม อาแปะอากงกับ ไอ้จุกกุมารเนาะค่ะเนาะ สี่มือใส่ทะเบียนรถของลุงต้อมทะเบียนรถของลุงต้อมกับ840 840ก็ตรงกับ80นะคะเนาะ80ที่ลุงต้อมฮ้องบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้ามีหม่องใดดีๆเด็ดๆคลิปดีๆเด็ดๆทองมีสามดาวกับสิไปเสาะแสวงมาหา
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right.